สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคอมนะครับ โรตารี่นะฮะเป็นโรตารี่นะครับก็3เฟสนะฮะตัวตู้น้ำแข็งหลอดนะครับตู้ใหญ่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ มันจะมีแยกกันอีกนะครับไฟ3เฟส กับไฟ2เฟสนะครับไฟ2เฟสก็คือไฟ220โวลต์ถึง240โวลต์นะครับคือไฟบ้านเราปกติ แต่3เฟสเนี่ยมันจะมา380โวลต์ นะครับถึง460โวลต์นะครับหรือถึง420โวลต์นะครับแล้วแต่ทีนี้เทคนิคเดี๋ยวเราจะมาดูยังไงสมมุติว่าหน้าตามันเหมือนกันเลยนะคอมเพรสเซอร์เนี่ย หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเราต้องดูก่อนว่า ตู้น้ำแข็งหลอดของเราเนี่ยมันใช้ระบบไฟ3เฟสพอใช้ระบบไฟ3เฟสเนี่ยคอมเพรสเซอร์เราอ่ะมันก็ต้องใช้ไฟ3เฟสเหมือนกันนะครับเราไม่สามารถ ที่จะคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันใช้ไฟ3เฟสเราจะเอา220โวลต์อ่ะมาใช้3เฟสไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะฮะ มันไม่ครบระบบกันไม่เต็มระบบไม่ถูกต้องนะครับเราก็ต้องเอาไฟ3เฟสเหมือนกันแต่ทีนี้ไฟ3เฟสเราจะดูยังไงนะครับสมมุติว่าหน้าตาเหมือนกันเลยเราต้องพยายามดูที่แผ่นเพจ นะครับดูที่แผ่นเพจ นะแผ่นเพจเนี่ยมันจะเขียนว่า400นะครับ460โวลต์นะครับ60เมกะเฮิรตซ์หรือ440โวลต์นะครับถึง50เมกะเฮิรตซ์มานะครับประมาณนี้ครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นไฟ220มันจะเขียนอยู่220โวลต์ ถึง240โวลต์หรือ260โวลต์ประมาณนี้นะครับมันจะเขียนอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เทคนิคการดูง่ายๆครับ ตัว แผ่นเพจที่คอมนะพยายามทำอะไรอ่านก่อนใช้งานทุกอย่างนะครับมันก็จะเกิดประโยชน์นะฮะโอเคครับก็วันนี้ก็มาบอกเทคนิคง่ายๆนะฮะกับคอม3เฟสนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับกับตู้น้ำแข็งตู้นี้นะครับเพราะว่าคอมมันพังนะครับมันสตาร์ทไม่ออกนะครับคือมันก็หมดอายุการใช้งานของมันนะครับโอเคครับเทคนิคการดู ระบบไฟ3เฟสง่ายๆนะครับก็ถ้ายังไงติดข้องข้องใจอะไรยังไงไม่เข้าใจยังไงลองเม้นมาถามได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามครับสวัสดีครับ